สวัสดีครับ ทั่วไทย by โกดำ วันนี้เราไปติดตามข่าวทั่วไทยมากมาย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สุดอนาถ สาววัย สิบเก้า คลอดลูกได้สองอาทิตย์ หนาวตายคาแคมป์คนงานก่อสร้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ร้อยตำรวจเอกสรวีอันโต พนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุทัยธานี ได้รับแจ้งจากวิทยุ หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่า มีเหตุคนนอนเสียชีวิต อยู่ในแคมป์เพิงพักคนงานก่อสร้าง ของบริษัทเจริญพันธ์ก่อสร้าง หมู่สอง ตำบลสแกลัง อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี หลังได้รับแจ้งเหตุ ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามระดับชั้น รุดไปตรวจสอบพร้อม พันตำรวจโทมานพชาวไร่ รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองอุทัยธานี พร้อมชุดสืบสวน แพทย์เวรโรงพยาบาลอุทัยธานี ร่วมใจอุทัยธานี ไปยังที่เกิดเหตุ ภายในห้องพักที่มุงด้วยสังกะสี พบผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวนันทินีลงผิว อายุ สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หมู่ แปด ตำบลธรรมามูล อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท สภาพศพ นอนหงาย น้ำลายฟูมปาก มือเท้าเกร็ง เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมง ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด ข้างศพผู้ตาย พบที่นอนเด็ก และที่หัวนอนพบราวแขวนผ้าอ้อมเด็กห้อยอยู่
แล้ว
<coughs> ผมเพิ่งกลับมาจากทำงาน
แฟนก็เป็นเพิ่งคลอดลูกมาใช่ไหม
ได้สองอาทิตย์แล้วครับ
ได้สองอาทิตย์เหรอเขาเป็นโรคอะไรมีโรคส่วนตัวไหม
ไม่ครับต้องรอญาติเขาก่อนญาติเข้ามา
อ๋ออืมแล้วเขาเลี้ยงลูกเขาอยู่อยู่ห้องกับใครเนาะ
อยู่กับลูกสองคนเนี่ยครับ
อยู่กับลูกสองคนแล้วลูกอยู่ไหนนะ
ลูกอยู่นู่นครับ
อ๋อ
แม่เขาอุ้มไป
อ๋อแต่เขาเพิ่งออกมาได้สองเดือนเอง
สองสองอาทิตย์
สองอาทิตย์เลยมายังเจอไหม
ตอนเที่ยงผมไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาเลย อ๋อแล้วมารู้ยังไงอ่ะ
มารู้เมื่อตอนเย็นนะครับตอนเลิกงาน
อ๋อเลิกงานนี่แล้ว
ชักแล้วเนี่ย มันต้องกินอะไรผิดหรือเปล่า
มันต้องกินอะไรผิดเนี่ย
อันนี้ชอบกินเป๊ปซี่ไง
ติดเป๊ปซี่เนี่ยติดเป๊ปซี่มากเลยนะวันนึงกินหลายขวดนั่นแหละ
อ๋อ
อยู่บ้าน
คงจะเป็นโรคชัก
เชื่อเชื่อว่าเป็นโรคลมชักใช่ไหมป้า
แต่โรคลมชักเขาไม่มีมานะแต่น่าจะกินเวลาเขาเพิ่งออกลูกด้วยนะน่าจะ
อืม
กินน้ำเย็นนี่แหละพวกเป๊ปซี่พวกน้ำเย็นนี่แหละ
อืม แต่ไม่ติดใจใช่ไหมพี่
ไม่ติดใจจ้ะ
ครับผม
คนตายไปเลยจะไม่ติดใจอะ
อืม
ถือได้
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณพัชระพัสกุล ผู้สื่อข่าวจังหวัดอุทัยธานี เทศบาลเมืองนครนายก วางมาตรการเข้มป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าตลาดสด เทศบาลเมืองนครนายก ในซอยสันคูเมืองจังหวัดนครนายก นายยงยศอิสระเสนารักษ์ นายกเทศบาลเมืองนครนายก ได้จัดเจ้าหน้าที่ตั้งจุดคัดกรองมาตรการเข้ม เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า รวม สาม จุด เพื่อคัดกรองประชาชนที่จะเข้าไปจับจ่ายซื้อข้าวของในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก โดยมีการกั้นเขต ให้เดินผ่านจุดคัดกรอง และให้ประชาชนต้องสวมหน้ากากอนามัย และใช้น้ำยาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าตลาดสด โดยจุดคัดกรองจุดที่หนึ่งอยู่ที่หน้าโรงรับจำนำเทศบาลเมืองนครนายก จุดที่สองอยู่ที่ท้ายตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก จุดที่สามอยู่หน้าห้องสมุดประชาชน ส่วนรถจักรยานยนต์ที่จะขับเข้าตลาดสด จะมีเจ้าหน้าที่คอยเตือนให้ทุกคนที่จะเข้าตลาดจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกราย ส่วนในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก มีประชาชนเข้ามาจับจ่ายซื้อของบางตา แม่ค้าพ่อค้าบ่น ช่วงนี้ขายของไม่ดี เนื่องจากช่วงนี้มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนต้องประหยัดค่าใช้จ่าย และไม่กล้าออกจากบ้าน เกรงว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะ อันนี้เป็นนโยบายป้องกันนะคะ มาคัดกรองเบื้องต้นก่อนเข้าตลาดเข้าไปใช้บริการในตลาดแล้วก็จะมีการให้ล้างมือแล้วก็เช็คหน้ากากให้เรียบร้อยให้ปิดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อและก็การรับเชื้อกลับมาค่ะ
ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสมบัติเนินใหม่ คุณลัชชานนท์เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืนทั่วประเทศ นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และประธานคณะอนุกรรมการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน บรรยายพิเศษเรื่องการพัฒนาเมืองบนฐานเศรษฐกิจสีเขียว ในงานสัมมนากลไกการพัฒนาเมืองและพัฒนาศูนย์กลางเศรษฐกิจในพื้นที่ ณ สวนเสียงไผ่ทาวน์อินทาวน์กรุงเทพ นายอลงกรณ์กล่าวถึงโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนในเมือง ซึ่งเป็นการขยายผลโครงการเมืองสีเขียวของดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อตอบสนองการเติบโตที่ไม่หยุดยั้งของกรุงเทพและปริมณฑล โดยหันมาให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียว เพื่อลดปัญหา จี เอช จี พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มการเกษตรในเมือง เพิ่มคุณภาพอากาศ อัปเกรดคุณภาพชีวิต และการสร้างเศรษฐกิจสีเขียว ภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเทคโนโลยีเกษตร สี่จุดศูนย์ โดยคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม เอ ไอ ซี ร่วมกับทุกภาคี ทุกภาคส่วน ที่มีวัตถุประสงค์สอดคล้อง นำพื้นที่รกร้างสร้างพื้นที่สีเขียวในเมือง สร้างพื้นที่การเกษตรในเมือง Urban Farming โดยมีกลไกการขับเคลื่อนในสามระดับ ทั้งในส่วนกลาง ในระดับจังหวัด และระดับท้องถิ่นใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ เช่น พื้นที่ทางรถไฟ พื้นที่ใต้ทางด่วน ข้างถนน เกาะกลางถนน พื้นที่สาธารณะ พื้นที่ว่างเปล่าของรัฐและเอกชน โดยโครงการมีเป้าหมายเพิ่มพื้นที่สีเขียว สิบ ตารางเมตรต่อคน สามารถเข้าถึงพื้นที่สีเขียวได้ในระยะ สี่ร้อย เมตร เพิ่มพื้นที่ร่มไม้ต่อพื้นที่เมือง หนึ่งจุดสาม แสนไร่ พัฒนาให้ทุกจังหวัดในประเทศไทยเป็นเมืองสีเขียว โดยจะคิกออฟโครงการตั้งแต่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวบ้านตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สืบสานประเพณีทำบุญเลี้ยงผีบ้าน ตามความเชื่อในเรื่องจิตวิญญาณ ที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ แสดงความรัก ความกตัญญู และความผูกพันของชาวบ้านต่อผีบรรพบุรุษ ที่บ้านปู่ศูนย์ตัน เลขที่ สี่สิบสาม ชุมชนดอนเขียว หมู่ สิบสอง ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นางพุทธา ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าจ้ำ ประจำหมู่บ้าน ในร่างทรงของปู่ศูนย์ตัน ทุกคนที่มาร่วมจะนำเครื่องเลี้ยง มีขันห้า เทียนห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ ขันแปด มีเทียนแปดคู่ ดอกไม้แปดคู่ อาหารคาว ข้าว แจ่ว และอาหารที่หาได้ตามท้องถิ่น อาหารหวาน ผลไม้ ขนม น้ำ เหล้า หมากพลู บุหรี่ มาที่ต้นหลักชัย ซึ่งตกแต่งด้วยผลไม้ เชื่อกันว่าเป็นตัวแทนปู่ศูนย์ตัน โดยจะมีนางเทียม พร้อมขันห้าขันแปด เครื่องไหว้ เหล้า บุหรี่ หมากพลู จ้ำเปิดปู่ศูนย์ตัน เข้าทรงนางเทียม นางเทียมจะลุกขึ้นฟ้อน จ้ำจะขอคำทำนาย ความเป็นอยู่ของบ้านจากปู่ศูนย์ตัน เป็นการแสดงความรักความกตัญญู และความผูกพันของชาวบ้าน ต่อผีบรรพบุรุษของชุมชน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ให้ความคุ้มครองดูแลรักษาบ้านให้ปลอดภัย ร่มเย็น หากไม่จัดเลี้ยง บ้านจะเกิดภัยพิบัติ และยังเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนเกิดความสามัคคี ซึ่งนำมาสู่ความมั่นคงของชุมชน จากนั้นจ้ำก็จะเป็นผู้นำประกอบพิธีเสี่ยงทาย ดินฟ้าอากาศ รวมทั้งเหตุเพศภัยที่อาจเกิดขึ้นกับหมู่บ้าน หลังเสร็จพิธีดังกล่าว ชาวบ้านก็จะแบ่งข้าวปลาอาหารไปกินเพื่อเป็นสิริมงคล ขอขอบคุณภาพข่าวจากฤาษีลบปวีนา ผู้สื่อข่าวจังหวัดหนองคาย จังหวัดพะเยา หนาวต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ สิบ องศาเซลเซียส วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สภาพอากาศจังหวัดพะเยาในช่วงเช้าวันนี้ อากาศหนาวเย็น อุณหภูมิได้ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิในจังหวัดพะเยาวัดได้ที่ สิบ องศาถึง สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่งผลถึงประชาชนในพื้นที่กำลังประสบภัยหนาวต่อเนื่องติดต่อกัน ผู้คนที่มาจับจ่ายตลาดต้องสวมเสื้อกันหนาว สวมหมวก ถุงมือ ถุงเท้า นั่งผิงไฟ สำหรับอุณหภูมิในจังหวัดพะเยาวันนี้ต่ำสุด สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส มีเมฆหมอกปกคลุมทั่วบริเวณ ส่งผลให้ประชาชนต้องประสบกับภัยหนาว ต้องหาซื้ออุปกรณ์เสื้อผ้าถุงมือหมวกเสื้อกันหนาวมาสวมใส่ ให้ความอบอุ่น เนื่องจากสภาพอากาศหนาวเย็นลงกว่าทุกวันที่ผ่านมา ชาวบ้านจำนวนมากที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของ บริเวณตลาดสดแม่ทองคำจังหวัดพะเยา ต่างนำเสื้อกันหนาวออกมาสวมใส่ กันเป็นจำนวนมาก เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นในช่วงที่อากาศหนาวเย็นลง พื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดพะเยาในช่วงเช้านี้มีหมอกปกคลุมค่อนข้างหนา ทำให้ทัศนวิสัยต่ำ ซึ่งถือเป็นการเข้าสู่สภาพอากาศที่หนาวเย็นแล้วสำหรับพื้นที่จังหวัดพะเยา โดยคาดว่าสภาพอากาศหนาวเย็นในพื้นที่จังหวัดพะเยาจะมีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง